สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P A J เจ็ด นะครับผม อ้าวนะครับวันนี้ครับเราก็จะพามาทำภารกิจต้อนรับจันทร์สีเลือดกันนะครับก็เป็นภารกิจใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ทำนะครับก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะฮะใครยังไม่กดถูกใจฝากกดถูกใจด้วยนะฮะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง P A J เจ็ด สักนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันทำยังไงนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ภารกิจนะครับนี่ภารกิจต้อนรับจันทร์สีเลือดนี่นะครับมันก็ให้เราใช้ขี้ผึ้งหมาป่าหรือสารสกัดคำสาปสีเลือดรวมสามครั้งนะครับแล้วก็เข้าสู่แคมสันแคนซิ่งนะฮะรวมสองครั้งแล้วก็เปิดกล่องเผ่าโลหิตรวมสองครั้งนะทุกคนอันนี้มันก็ไม่ได้ยากนะครับเราก็จะไปดูนะครับ นี่ฮะอันแรกนะครับให้เราใช้นี่ครับสารสกัดนี่ฮะคำสาปหรือขี้ผึ้งหมาป่านะครับเนี่ยเราก็เก็บมาครับเราก็ทำการใช้ได้เลยครับเลือกใช้ครับอันไหนก็ได้ครับสามครั้งนะฮะใช้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยพอใช้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ อ่าก็ถือว่าเป็นนับหนึ่งนะครับต่อมานะครับลงสู่แคมสันแคนซิ่งเนี่ยครับรวมสองครั้งนะครับเราก็โดดร่มลงมาเลยครับสองตานะฮะโดดลงมาขาแตะพื้นนะทุกคนเป็นอันสำเร็จนะฮะแตะพื้นปุ๊บเนี่ยครับนับหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ ต่อมานะครับก็เปิดกล่องเผาโลหิตรวมสองครั้งนะครับเนี่ยเผากล่องโลหิตก็จะหน้าตาอย่างนี้ครับแล้วก็เปิดเลยครับเนี่ยครับเปิดได้เลยนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันสำเร็จนะครับพอเปิดแล้วก็จะมีของหล่นลงมาทุกคนเราก็สามารถเก็บได้นะครับหรือว่าฟาร์มได้นะฮะเนี่ยครับ เนี่ยเปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ก็เนี่ยครับพอเสร็จมันก็จะขึ้นรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยครับเราก็กดเข้าไปรับได้เลยทุกคนเนี่ยครับมันเป็นภารกิจง่ายๆนะครับได้คะแนนความสำเร็จค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ฮะเนี่ยครับพอสำเร็จก็กดรับได้เลยนะครับเนี่ยได้ตั๋วสุ่มสองใบฮะกับคะแนนความสำเร็จอีกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ